เอา ดู อ๋อเขาฉลาดนะครับผม เขาจะว่ายเฉียงนะครับให้ให้ขึ้นฝั่งนะครับเขาว่ายไปฝั่งนู้นเมื่อกี้น้ำยังไม่ไหลขึ้นนะครับตอนนี้น้ำ ไหลขึ้นสูงนะครับดู เจ้าจ๋อเจ้าดำ เอ้ยเก่งมากเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นู่นนู่น นี่ฮะ ลงน้ำแล้วนะครับแม่แม่ วันนี้มาดูมา มา เอาเอา ถ้าว่ายว่ายตรงๆนี่ไม่ผ่านแน่นอน ดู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  ดูเขาก่อนนี่ โอ้โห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  ผู้ประสบภัยแล้วนี่ เขาพยายามว่ายมามาฝั่งนี้นะครับ เราก็ช่วยเขาไม่ได้นะดูนะ สำเร็จหรือเปล่า ขอให้สำเร็จเอาเอาทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มามา ได้แล้วได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้น้ำไหลเชี่ยวเลยนะครับแม่แม่ นะครับ ดู ตกใจอะไรกันเอ่ย เนี่ย ดมอะไรครับดม เขาคุยกันอยู่นะครับ แม่แม่เขาคุยกันนะครับผมนี่ บางทีจะร้องเสียงดังนะครับบางทีก็จะคุยกันด้วย เสียงด้วยความถี่นะครับ คนเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ไม่ค่อยได้ยินครับเขาจะสื่อสารกัน ผ่านลมนะครับบางครั้งนะครับ บางครั้งก็ร้องโวยวายนะครับ มีทั้งดีใจบางทีก็ร้อง ตกใจ ร้องกลัวอะไรเงี้ยมีหลายรูปแบบนะครับ ภูพิงเรานะครับผม อ๋อเจอหมาดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าจ๋อว่ายน้ำเก่งนะ ตัวนี้ว่ายหลายรอบแล้ว ดูดูดู หมาดำนะฮะ เอาดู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  ขึ้นฝั่งไหมเนี่ย นี่เก่งมากตัวนี้ครับนี่ เมื่อกี้ว่ายข้ามไปทางนู้นเลยนะครับแล้วก็ว่ายขึ้นมา แล้วก็ไปทางนู้นอีกนะนะครับแม่แม่ดูนะครับ เจ้าจ๋อของเรามาที่นี่เลยครับมาที่ฮักช้างนี่เลยครับ เมื่อกี้แม่แม่ช้างก็ตกใจ ดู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 เขา นะครับ โอ้เดี๋ยวว่ายอีกนะครับได้ว่ายอีกนะครับผม นะตัวเล็กนิดเดียวอะ ว่ายน้ำเก่งมาก โอ้เมื่อกี้นะเห็นไหมครับหมาว่ายน้ำเก่งมากนะครับแม่แม่ ดูภูพิงเราอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหมาว่ายน้ำดีกว่าครับผม เออเอามาอีกแล้วนะครับนู่น ดูดูดูอ๋อเขาจะว่ายข้ามมาฝั่งนี้ มาไม่ถึงสักที เอาเอา เอา ดู อ๋อเขาฉลาดนะครับผม เขาจะว่ายเฉียงนะครับให้ให้ขึ้นฝั่งนะครับเขาว่ายไปฝั่งนู้นเมื่อกี้น้ำยังไม่ไหลขึ้นนะครับตอนนี้น้ำไหลขึ้นสูงนะครับดู เจ้าจ๋อเจ้าดำ เอ้ยเก่งมากเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นู่นนู่น ก็ไปนู่นของเขาละอ๋ออยู่ไหนแล้วครับนู่นนู่นนู่น เจ้าจ๋อ หมาดำนะครับก็จะไล่จะว่ายข้ามฝั่งมานะครับแต่ว่ายไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำแรง <laughs> เก่งมากเลยนะครับเจ้าหมาตัวนี้ ว่ายหลายรอบแล้วเมื่อกี้ว่ายข้ามไปนะครับเราจะว่ายกลับมาอีก มาดูเขานะครับ นี่ฮะ ลงน้ำแล้วนะครับแม่แม่ วันนี้มาดูหมา มา เอาเอา ถ้าว่ายว่ายตรงๆนี่ไม่ผ่านแน่นอน ดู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  ดูเขาก่อนนี่ โอ้โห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  ผู้ประสบภัยแล้วนี่ เขาพยายามว่ายมามาฝั่งนี้นะครับ เราก็ช่วยเขาไม่ได้นะดูนะ สำเร็จหรือเปล่า ขอให้สำเร็จเอาเอาทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มามา ได้แล้วได้แล้วมา ข้ามนี้ลูกเออลูก ข้ามมาลูก ว้าวหลายรอบ สุดยอด ผู้ประสบภัยเก่งมากเลย โอ้โอ้ขึ้นไปเลยลูก ว้าว ได้ภาพดีๆเลยเอา หนู โอ้โห เห็นไหม หมาเก่งขนาดไหนโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเจ้าจ๋อของเรา โอ้แม่แม่เห็นไหมครับเมื่อกี้ นี่ ในสิริพร โอเคนะครับเราก็มาดูเจ้าจ๋อ หมาดำของเรานะครับว่ายน้ำเก่งมาก นี่ดูปูพิงนะขอกินพี่วุฒิ <laughs> ขอกินนะครับ เดี๋ยว โอเคครับก็ไลค์ก็แชร์นะครับ